ก็มีโอกาสเพียงแต่ว่า ถึงผมคิดว่า ถ้าเขาจะคือเขาน่าจะลงที่ทะเลดำก่อนนะเพราะว่าถ้าคือเขาน่าจะไปที่ทะเลดำก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปทะเลดำปุ๊บเนี่ย ยูเครนก็จะสูญเสีย หมายถึงว่า สูญเสียความน่าสนใจในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เพราะเนื่องจากว่า คือถ้ายูเครนไม่มีทะเลออกไปเนี่ย ประเทศที่ต้องการยูเครนในแง่ของ ภูมิรัฐศาสตร์ก็จะลดความสำคัญลงนะครับ ดังนั้น ถ้ารัสเซียเขา คือหมายถึงว่าถ้าในสี่แคว้นนั้นนะเขาผ่านไปได้แล้วก็มีกำลังคนของเขาเสริมได้ คือการยึดพื้นที่เนี่ยมันต้องมีกองกำลังเสริมด้วย ดังนั้นถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่า ถ้าถูกโจมตีแล้วก็จะไม่มีกองกำลังเข้ามาสำรองดังนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้คือที่เขาประเมินกันเนี่ย ศักยภาพของรัสเซีย สามารถจะไปถึงทะเลดำได้แต่ว่าถ้าไปถึงชายแดนตอนตกของยูเครนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ระหว่างเคียฟ กับทะเลดำเนี่ยผมคิดว่า เขาน่าจะให้ความสนใจทะเลดำมากกว่านะครับ เพราะว่าที่เมืองเคียฟเนี่ยคือวันก่อนเขาก็พูดออกมาว่าการประชุมของผู้นำยูเครนนั้นน่ะในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆเนี่ย ถ้าเขาใช้ ขีปนาวุธอาริสนิกเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำลายบังเกอร์ใต้ดินถึง40 เมตรนะ อย่างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะใช้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยาก แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นการต่อสู้ในแง่ของพื้นที่ในการครอบครองจริงๆอ่ะก็ ทะเลดำเป็นจุดที่น่าสนใจกว่าเมืองเคียฟครับ
ประเมินอย่างไรว่ามีโอกาสเกิดสงครามโลกหรือไม่ อันนี้มักจะถูกถามในแทบจะทุกครั้งนะครับอย่างที่สองคือ ทางฝั่งยุโรป game over หรือยัง อวสานแล้วหรือยัง
คือในแง่ของสงครามโลกเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นคือหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้น อนุญาตให้ยูเครน ยิง ขีปนาวุธอะไรเข้าไปในรัสเซียก็เป็นการดึงให้สหรัฐอเมริกาเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงเพราะสหรัฐอเมริกา คล้ายๆว่าเขาเป็นคนกำหนดเป้าอะไรต่างๆแล้วก็สั่งให้ยิงอะไรพวกนี้ สหรัฐอเมริกาก็ คือเข้ามาร่วมแล้วอะเพียงแต่ว่า รัสเซียเขาไม่ต้องการที่จะเป็นอะไรอะหมายถึงว่า เป็นจำเลยนะครับต่อประชาคมโลกดังนั้นเขาเลยใช้ ขีปนาวุธอาริสนิกเนี่ยซึ่งมันมีสรรพคุณที่ดีมากคือหมายถึงว่า ทุกประเทศยอมรับได้ว่าไม่มีสารกัมมันตภาพรังสี ดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นโจทย์ที่ปูตินเขาคิดออกมานะครับว่า ถ้าเขาถูกยั่วยุมากๆเนี่ย แล้วเขาไม่ตกเป็นจำเลยเนี่ยเขาควรจะแก้ยังไงเขาก็แก้ด้วยอาริสนิก ซึ่งให้คำตอบที่ชัดเจนว่า หมายถึงว่าโรงงานยูสมาร์ท ที่ถูกยิงอ่ะมันก็เป็นผงอ่ะเป็นฝุ่นนะครับพูดง่ายๆโรงงานถูกทำลายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็บังเกอร์ใต้ดินด้วยที่เป็นฐานการผลิตข้างล่างถูกทำลายหมดเลยนะครับ ด้วยอุณหภูมิมากกว่า 4,000 องศานะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าสงครามโลกมันจะไม่เกิด ถ้าปูตินยังใช้อาริสนิกต่อ เพราะว่ามันจะยับยั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้อะคือหมายถึงว่าปูตินเขามีอาวุธที่สามารถยับยั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้แล้วก็สามารถที่จะ มีอานุภาพเท่าอาวุธนิวเคลียร์นะครับ แต่ไม่มีสารภาพรังสีเนี่ยอันนี้คือข้อดีของมันซึ่ง การที่จะมายั่วยุ ให้เกิดการขยายตัวของสงครามอ่ะมันเลยเป็นไปได้ยากอันนี้อันที่หนึ่ง
เอ๊ะแต่มันมีอีกอันหนึ่งอะครับอาจารย์ที่เป็นข่าวกรองของรัสเซียแต่ว่าเป็นคนใหญ่คนโตหน่อยเนี่ยเขาก็ออกมาให้ข่าวที่ในทำนองที่บอกว่าเนี่ยยูเครนใกล้จะแพ้แล้วนะ อันนี้แค่บลัฟกันเฉยๆไหมอาจารย์หรือมันก็
อ๋อ อันนี้ไม่บลัฟหรอกรัสเซีย
หรือมันก็ มีมูลอยู่
มีมูลนะครับรัสเซียลุกคืบมาตลอดครับถ้าติดตามข่าวสงครามยูเครนเนี่ยลุกคืบมาตลอดทุกวันแล้วก็ยิ่งลุกเร็วขึ้นเร็วขึ้นโดยเฉพาะ ในชุดนี้เนี่ยปูตินสั่งลุยเต็มที่นะครับก่อนทรัมป์มารับตำแหน่งนี้อาจจะ กินไปครึ่งค่อนประเทศแล้วมั้ง ก็ลุกไปเรื่อยนะครับ แต่ยังไงก็ตาม สิ่งที่รัสเซียต้องการมันไม่ใช่ต้องการยึดประเทศยูเครนเนาะ รัสเซียต้องการให้หนึ่งให้ยูเครนเป็นกลาง neutrality ไม่เข้ากับนาโต้ สองเนี่ย ต้องคล้ายๆว่าปลดอาวุธหมดอ่ะเพราะถ้ามีอาวุธอยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวก็ดีคือดีก็ลุกขึ้นมารบกับรัสเซียใช่ไหมเพราะงั้นรัสเซียต้องการ สองอย่างเนี่ยหลักๆกันนะแล้วก็ส่วนไอ้พื้นดินที่จะต้องการจริงๆก็น่าจะเป็นสี่แคว้น ก็คือว่าโลฮานโดเนสสโปลิเซียแล้วก็เคอร์ซอน สี่แคว้นรวมทั้งไครเมียครับ